สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ ช่อง Tarot with Tul นะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงชะตาราศีนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อย อ่า ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมษนะครับ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านด้วยนะครับผม โดยหมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็นสี่ช่วงนะครับ การงาน การเงิน ความรักคนมีคู่ และความรักคนโสดนะครับ ใครที่อยากจะดูในช่วงไหนนะครับ สามารถกดเข้าไปในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หมอตุลทำ time stamp เอาไว้ให้แล้วนะครับผม อ่ะแต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับ หมอตุลขอบอกแนวทางในการทำนายดวงของหมอตุลไว้ก่อนนะครับ การทำนายดวงของหมอตุลนั้นนะครับ จะเป็นการเปิดจิตนะครับ รับเอาพลังจากจักรวาล หรือพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ เข้ามาที่ตัวหมอตุลและจะใช้พลังงานนั้นนะครับ ในการอ่านไพ่ยิปซีให้กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ดังนั้นหากพลังงานที่ส่งออกไปเป็นพลังงานด้านบวกนะครับ ท่านก็สามารถรับออกไปได้เลยนะครับ แต่หากเป็นพลังงานด้านลบนะครับ ก็จะได้หาทางป้องกันแก้ไขนะครับ โดยหมอตุลจะให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับผม และจะใช้ประสบการณ์และความรู้ที่หมอตุลมีนะครับ ยึดหลักแนวทางพระพุทธศาสนาหรือหลักทางสายกลางนะครับ ในการให้คำแนะนำนั่นเองนะครับผมอ้าวเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ดวงการงานก่อนเลยครับ ขอดวงการงานของชาวราศีเมษ ดวงการงานของชาวราศีเมษนะครับ ขอดวงการงานชาวราศีเมษนะครับ ประจำเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับ ขอดวงการงาน ของชาวราศีเมษด้วยนะครับ สำหรับดวงการงานของชาวราศีเมษนะ เอ้า เปิดเดือนมาเนี่ยการงานคุณดีนะอ่าดีแบบต่อเนื่องซะด้วยนะครับ อาจจะมีนะครับผมเกณฑ์ของการ อ่าเจอเรื่องอะไรที่คาดไม่ถึงขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นแบบฉับพลันนะครับ เพราะว่าแปดอ่าแปดไม้เท้าเนี่ยหมายถึงว่าการมาแบบต่อเนื่องมาแบบฉับพลันนะครับ โอ้มีเกณฑ์อาจจะมาแบบว่าไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะครับ เพราะว่ามี Queen of Wands โอ้โห Queen of Wands นี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมาก เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเลยนะครับ ในบางคนอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญนะครับ มาแบบปัจจุบันทำทันด่วนเลยนะครับ มีงานสำคัญส่งมอบให้คุณนะครับ มาจากเจ้านงเจ้านายหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับ แล้วก็เป็นงานที่มาแบบต่อเนื่องนะครับ มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะ ในบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าคุณทำงานทำงานประจำนะมีเกณฑ์นะครับ ผมที่คุณจะได้รับงานสำคัญหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าหากว่า คุณทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเปิดเดือนมาปุ๊บโอ้โหมีงานเข้านะครับพูดง่ายๆนะครับเป็นงานที่จะทำให้คุณมีความมั่นคงเกี่ยวกับการงานมากๆเลยนะครับอ่ะถือว่าเปิดเดือนเนี่ยสวยเลยนะครับมีงานแบบว่าดีมากๆแล้วก็เป็นงานที่จะอ่ามาแบบต่อเนื่องซะด้วยนะครับแล้วก็นะครับผมเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะครับกลางเดือนเนี่ยก็มีเกณฑ์ของการเริ่มต้นในการที่จะทำอะไรใหม่ๆอีกต่างหากนะครับมีเกณฑ์จะเจอหุ้นส่วน partner ใหม่ๆด้วยนะครับมีสองไม้เท้าก็เป็นพลังงานที่ดีอีกนะครับโอ้โหเข้ามาการการงานนะครับสำหรับชาวราศีเมษเปิดเดือนมาเนี่ยพลังคุณบวกหมดเลยนะเพราะว่าไพ่ไม้เท้าเนี่ยหมายถึงการงานเต็มๆอยู่แล้วนะครับมาถึงกลางเดือนปลายเดือนเนี่ยโอ้โหกลางเดือนต้นเดือนกลางเดือนเนี่ยก็เกี่ยวกับการงานล้วนๆเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าถ้าคุณอยากจะเปิดช่องทางอะไรใหม่ๆนะสำหรับเจ้าของกิจการนะครับเปิดได้เลยนะครับดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่ปรึกษานะครับเข้ามาหาคุณด้วยนะครับผู้ support อย่างดีด้วยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์นะครับหรือว่าจะเป็นลูกคงลูกค้าก็ให้การสนับสนุนผลักดันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ ถ้าคุณคิดอยากจะมีหุ้นส่วนมี partner นะครับในช่วง กลางเดือนเนี่ย มีเกณฑ์ที่เขาจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับเพราะว่าจะเป็นการเริ่มต้นในการ เข้าหาธุรกิจใหม่ๆนะครับถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะครับแต่ถ้าคุณทำงานประจำนะครับ ถ้าคุณได้รับมอบหมายอันนี้แยกกันครับ ทำงานประจำกับเจ้าของกิจการเนี่ยการตีความจะคนละแบบนะครับถ้าคุณทำงานประจำนะครับแล้วคุณได้รับงานมอบหมายงานจากเจ้านงเจ้านายมานะครับงานแบบว่าปัจจุบันทันด่วนหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ตามนะครับ ให้คุณพยายามปรึกษาเยอะๆนะครับอ่าปรึกษาไม่ว่าจะเป็นปรึกษาเจ้านงเจ้านายนั่นแหละครับผมหรือปรึกษาที่ปรึกษาชั้นดีนะครับเพราะว่าเขาจะทำให้คุณนะครับเริ่มต้นได้อย่างดีอย่างสวยงามเลยนะครับอ่ะอย่าคิดอะไรคนเดียวนะครับบางทีการคิดอะไรคนเดียวเนี่ยบางทีเราก็จะทำให้อ่าคิดไม่ออกหรือว่าตันนะครับเพราะว่าคนเรานะสองหัวดีกว่าหัวเดียวนั่นเองนะครับก็จะทำให้นะครับคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอ่ะช่วงนี้นะครับถ้าหากว่าคุณได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับอย่ายึดติดตัวตนเดิมๆเด็ดขาดเลยนะครับอ่าเพราะว่าไพ่ออกมาเตือนนะนี่นะครับไพ่กลางเดือนเนี่ยมามามาเตือนตั้งแต่กลางเดือนแล้วนะครับว่าพยายามปรึกษาคนเยอะๆนะครับนะถามนู่นถามนี่ไปเลยนะครับอย่าไปแคร์นะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องแบบว่าเราเราขึ้นมาเป็นหัวหน้าแล้วหรืออะไรแล้วนะถ้าคนเลื่อนแค่เลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่าได้รับงานสำคัญนะครับ <coughs> อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่เป็นสิ่งเดิมๆนะเพราะไพ่ออกมาเตือนจะมีห้าถ้วยขึ้นมานะครับในช่วงปลายเดือนนะครับถ้าคุณไปยึดติดนะครับแล้วคุณรับตำแหน่งใหม่หรือว่ารับงานสำคัญนึกออกไหมครับแล้วคุณไปใช้แต่วิธีเดิมๆนะครับอาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่แน่นอนหรือเกิดความรู้สึกแบบเอ๊ะยังไงนะครับติดขัดขึ้นไม่ได้นะครับไม่สามารถที่จะ จัดการอะไรได้เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่ไพ่ออกมาเตือนนะครับก็คือคุณจำเป็นจะต้องใช้ empathy นะครับก็คือพยายามคุยกับคนเยอะๆนั่นเองนะครับรับคำแนะนำนะครับรับคำแนะนำปรึกษานะครับปรึกษาเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องปรึกษาคนที่เขาสูงกว่าคุณก็ได้นะครับปรึกษาคนเวลเดียวกันนะครับเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งผู้ใต้บังคับบัญชานะครับยิงคำถามแปลกๆไปนะครับเพราะว่าอย่างที่หมอตุลเคยพูดนะการร่วมแรงร่วมใจเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับมันเป็นมนต์วิเศษของมนุษย์เลยนะครับถ้าคุณเอาตัวเองอย่างเดียวนะครับมันก็จะได้แต่มุมมองเดิมๆนะครับแต่ถ้าคุณสามารถที่จะไปคุยกับคนอื่นบ้างรับมุมมองใหม่ๆบ้างนะครับก็จะทำให้นะครับคุณเกิดความรู้สึกมุ่งมั่นมีทางเลือกเยอะเนี่ยเห็นไหมครับมีทางเลือกเกี่ยวกับการทำงานเยอะมากขึ้นนะครับแล้วทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาฝ่าฟันอะไรต่างๆไปได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอาจจะมีการตัดสินใจนะถ้าคุณยึดติดแต่ตัวตนเดิมๆยึดติดแต่ความคิดตัวเองนะครับก็แน่นอนนะครับมันก็จะไม่ก้าวข้ามได้แต่ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับไม่ได้เกิดปัญหาขึ้นแต่การก้าวหน้ามันจะช้าลงแค่นั้นเองนะครับสำหรับชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสามารถที่จะจัดการการงานได้เป็นอย่างดีแล้วแต่ไพ่ออกมาเตือนว่าให้คุยกับคนเยอะๆหรือปรึกษาคนเยอะๆนั่นเองครับในเดือนนี้นะครับ เอาถือว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับแต่อย่าคิดอะไรคนเดียวอ่ะพูดง่ายๆนะครับมีปัญหาก็ลองปรึกษาคนรอบข้างดูก็จะดีมากๆนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ อ่ะต่อไปมาดูการเงินกันบ้างดีกว่าครับการงานนี่ถือว่าดีเลยนะครับมีความสำเร็จอย่างจากหลากหลายช่องทางเลยนะมาดูการเงินกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงในเดือนตุลาคมนี้นะครับขอดวงการเงินของชาว ราศีเมษด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับ ของชาว <coughs> ราศีเมษด้วยนะครับ สำหรับดวงการเงินนะโอ้การงานคุณก็ถือว่าโอเคนะการเงินยิ่งดีเลยนะครับเข้ามาต้นเดือนตุลาคมปุ๊บนะครับโอ้โหคุณทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้หมดเลยนะครับมีทั้งสิบเหรียญมีทั้ง The Star ขึ้นมานะครับโอ้ไพ่พลังงานบวกมากๆเลยเข้ามาหาคุณตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะมีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโตเลยนะครับอ่ะเป็นไปได้นะที่เพราะว่าต้นเดือนเนี่ยการงานคุณก็มีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญหรือว่าได้งานต่อเนื่องนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับและงานนั้นนะครับไม่ใช่งานไม่ได้เงินนะงานที่ทำเงินที่คุณมากๆโอ้ช่วงนี้คุณก็เลยจำเป็นจะต้องไปโฟกัสนะครับอ่าโฟกัสกับเรื่องของการงานเพื่อมันจะพ้นได้เงินนั่นเองนะครับผมมันได้เงินแบบมาแบบต่อเนื่องมาแบบโอ้โหสร้างอนาคตให้คุณได้เลยนะครับโอ้ช่วงนี้เนี่ยเกณฑ์ถือว่ารุ่งมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษเลยนะทั้งเพราะการงานการเงินมันจะสอดคล้องกันนะครับการงานมีเกณฑ์จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่าคนทำธุรกิจเนี่ยก็มีงานต่อเนื่องการเงินก็สะพัดเลยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหรับทรัพย์กันก้อนโตเลยนะครับแล้วก็เข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะครับกลางเดือนคุณก็ยังโฟลว์อยู่นะครับมีความสนุกสนานกับการหมุนเงินนะครับในบางคนนะถ้าคิดอยากจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะเพราะว่าไพ่การงานของคุณนะครับ ก็มีสองไม้เท้าขึ้นมากับหนึ่งไม้เท้านะครับก็หมายถึงว่าไพ่ปรึกษาให้มีหุ้นส่วนหรือ partner นะครับการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณได้เงินก้อนมานะแล้วคุณเอาไปต่อยอดได้นะครับแต่ก็ต้องมีความรอบคอบด้วยนะครับอย่าแบบว่าใจดีเกินเหตุนะครับโดยเฉพาะเวลาถ้าคุณจะไปเจรจากับ partner นะครับอย่าให้คุณวางแผนก่อนนะครับว่าจะเจรจายังไงนะครับอย่าหลุดปากรับคำอะไรง่ายๆแล้วทำให้เราเสียผลประโยชน์นะครับการเจรจาที่ดีที่สุดคือการเจรจาแล้วมีผลประโยชน์ win-win ร่วมกันนะครับอ่าคุณต้องดูก่อนนะว่าคุณต้องการอะไรนะครับคุณต้องการอะไรสิ่งนี้นะครับแล้วคุณก็ดูว่าเขาต้องการอะไรนะครับถ้าคุณอ่านใจคนเก่งนะครับว่าเออสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรแล้วคุณหาจุดพอดีพอดีนะครับอย่าเอาแต่ด้านตัวเองนะครับหรือว่าอย่าเอาแต่ผลประโยชน์ให้เขานะครับให้มัน win-win ด้วยกันนะครับอ่ามันก็จะทำให้คุณนะครับสามารถที่จะต่อยอดทั้งกิจการทั้งการเงินของคุณได้นะครับเพราะว่ามีเกณฑ์นะกลางเดือนนะคุณรอได้เลยนะสำหรับชาวราศีเมษนะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะเปิดช่องทางทำธุรกิจใหม่ๆและมีเกณฑ์ที่หุ้นส่วน partner เนี่ยจะทำเงินให้คุณได้ด้วยนะครับแต่คุณก็ต้องมีความรอบคอบแล้วก็ละเอียดอีกสักนิดนึงก็จะดีมากๆนะครับผม เพราะว่าในช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนเนี่ยก็ดีนะครับโอ้ช่วงนี้การงานการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะพลังงานลบแทบไม่มีเลยนะครับ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีความกระตือรือร้นในการหาเงินนะครับแล้วก็อาจจะถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับแดนไกลนะอย่างที่หมอตุลบอกนะแดนไกลนี่อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าต้องเดินทางไปไกลๆอย่างเดียวนะครับโซเชียลโซเชียลก็ได้เลยเหมือนกันนะครับพวกแม่ของออนไลน์ออนไลน์หรือพวกอะไรต่างๆนานาจะดีเลยนะครับเพราะว่าคุณจะมีภาวะของการที่ flow กับการทำงานนะครับในบางคนโอ้โหไพ่ของคุณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทำอะไรแดนไกลหมดเลยนะครับอ่าแดนไกลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกทรงพวกเซลล์พวกอะไรต่างๆรุ่งเรืองหมดเลยนะครับแต่การเงินของคุณนะครับ สิ่งที่ต้องระวังอย่างเดียวเลยคืออย่าคาดหวังความสมบูรณ์แบบเข้าใจนะครับว่าช่วงเนี้ยมันประสบความสำเร็จเนอะออกไหมว่าความสำเร็จมันหลั่งไหลมาทั้งการงานและการเงินนะสำหรับชาวราศีเมษนะครับมันก็เลยอยากจะได้เพิ่มมากขึ้นอีกแต่ถ้าคุณไปคาดหวังความสมบูรณ์แบบมัวแต่บอกว่าไปคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่นะครับมันจะทำให้คุณไม่ก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้นพลังงานลบมีใบเดียวนะครับก็คือพลังของการเป็น perfectionist ได้แล้วอยากได้อีกนะครับเสพติดพวกโดพามีนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณจะต้องปรับสมดุลของชีวิตให้ดีนะครับอ่าก็คือพยายามอย่าอย่าไปคิดเยอะนะครับทำไปเลยนะครับความสำเร็จรอคุณอยู่อยู่แล้วนะครับรับรองได้เลยว่าทั้งการงานและการเงินนั้นในเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะครับคุณจะไหลเข้ามาเทมาเลยนะครับแต่ว่าคุณอย่าไปคาดหวังมากจนเกินเหตุนะครับปรับอะไรทุกอย่างให้พอดีพอดีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะว่ากลางเดือนเนี่ยจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะครับคุณต้องจัดการให้ดีแล้วก็พิจารณาให้รอบคอบก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะครับหาจุดตรงกลางให้ได้นะครับไพ่ออกมาเนี่ยหาจุดตรงกลางทั้งสองใบเลยนะครับทั้งสองเหรียญทั้ง Temperance นะครับหาจุดตรงกลางร่วมกันกับสิ่งที่คุณจะไปทำนะครับก็มันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะก้าวหน้าแล้วก็ต่อยอด การงานของคุณและการเงินของคุณได้แน่นอนนะครับ โอ้ถือว่าดวงดีนะครับในเดือนอ่า ในเดือนตุลาคมนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับการงานถือว่าดีการเงินก็ดีนะครับมาดูความรักกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสำหรับชาวราศีเมษครับขอดวงความรักนะครับ ของชาว ราศีเมษด้วยนะครับ ขอดวง ความรักคนมีคู่นะครับเอาคนมีคู่ก่อนนะของชาว ราศีเมษด้วยนะครับ แม้เดือนนี้เดือนนี้เป็นเดือนของชาวราศีเมษจริงๆนะครับการงานก็ดีนะการเงินดีมากๆเลยนะครับเข้าเดือนมานะความรักก็เช่นกันนะครับโอ้มีเกณฑ์ที่ช่วงนี้จะหวานหวานกันเลยนะครับค่อนข้างที่จะแบบมีความโรแมนติกซึ่งกันและกันเลยนะครับพูดจาก็ออดอ้อนเอาใจแบบโอ้ย love love กันเหลือเกินนะครับเพราะมีทั้งหนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็มีทั้ง Knight of Cup มาเลยนะครับแปลว่าคุณกับคู่รักช่วงนี้จะเป็นช่วงของการที่โรแมนติกใส่กันนะครับมีอะไรก็หนักนิดเบาหน่อยก็มองข้ามนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงอ่าถ้าบางคู่เนี่ยอาจจะเพิ่งคบกันอาจจะเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันมีหนึ่งครับเนี่ยมันหมายถึงการเริ่มต้นของความรักนะครับแต่ถ้าคู่ที่คบกันแล้วนานแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีอะไรต่างๆนานาเพิ่งจะคืนดีกันก็เลยหวานกันก็เป็นไปได้นะครับแต่จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกโรแมนติกกับความรักมากๆเลยนะครับแล้วก็เข้าในสู่ในช่วงกลางเดือนก็ยังดีอยู่นะครับอ่ามันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะแข็งๆสักนิดนึงนะครับอาจจะแบบว่ามีความมีความเอาแต่ใจบ้างอะไรบ้างแต่ก็จะมีภาวะของการที่ได้รับพลังจากดวงอาทิตย์นะครับทำให้ความเอาแต่ใจอะไรต่างๆนานาคู่รักก็เอาใจง่ายๆนะครับก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับพลังงานค่อนข้างจะบวกเลยนะครับแล้วก็มีภาวะของการที่ค่อนข้างที่จะอ่าสดใสรุ่งโรจน์โอ้ยบวกเกือบหมดเลยนะครับความรักครับการงานก็เด่นการเงินก็ดีความรักยิ่งเด่นนะครับพลังงานกึ่งๆจะลบก็มีแค่ใบเดียวถ้าลดความเอาแต่ใจลงได้นะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณฝั่งเขานะครับโอ้โหรุ่งเรืองเลยนะครับแต่ก็เป็นนิดๆหน่อยๆนะครับพอเป็นสีสันนะครับเพราะว่าปลายเดือนนะครับก็ดูแลเอาอกเอาใจหืมใครนี่หมอตุลแทบไม่ต้องตีความอะไรเลยนะครับออกมาบวกหมดเลยนะครับมีความรุ่งโรจน์ทางความรักนะครับดูแลเอาใจใส่นะครับมีความอ่อนโยนซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ในบางคนอาจจะเจอคู่รักที่ดูแลเรื่องของการเงินการทองด้วยก็เป็นไปได้นะครับมีการมีพลังของตัว ถกเหรียญขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงว่าการให้และการรับนะครับแต่การอันนี้ก็เตือนนิดนึงนะถ้าคุณเป็นฝ่ายให้ก็ให้กันพอดีพอดีนะครับอย่าไปให้แบบว่าโอ้หมดหน้าตักอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้คุณเดือดร้อนอ่ะแต่ก็ไม่น่าไม่น่าจะต้องเตือนนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับเพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดีหมดเลยนะครับมีทั้งตัวอ่า The Star นะครับแปลว่าจะรุ่งกันไปนะครับเป็นคู่รักที่ส่งเสริมกันด้วยนะครับแล้วก็มีการอ่อนโยนเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันนะครับมีการส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินอีกต่างหากนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะครับหาเงินร่วมกันไม่ได้ว่าคุณจะให้ฝ่ายเดียวหรือเขาจะให้ฝ่ายเดียวนะครับมันมีภาวะของการที่เออช่วยกันส่งเสริมกันด้วยนะครับก็จะทำให้ความรักของคุณดีมากๆเลยนะครับในเดือน ตุลาคมนี้นะครับโอ้ชาวราศีเมษนี่ถือว่าดีหมดเลยนะครับทั้งการงานการเงินความรักคนมีคู่นะครับเอามาดูความรักคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับจะดีเหมือน ที่ผ่านมาไหมนะครับอขอดวงความรักคนโสดนะครับ ชาว ราศีเมษด้วยนะครับ ขอดวงความรักคนโสดนะครับ ชาวราศีเมษนะครับ สำหรับชาวราศีเมษนะครับชาวราศีเมษต้นเดือนมานะครับโอ้ มาต้นเดือนนี่คุณแรงมากเลยนะการงานการเงินนะครับและความรักนะครับอาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกแบบว่า fulfill นะครับมีเกณฑ์นะครับที่อาจจะไปเจอกับคนแดนไกลนะครับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะครับเป็นคนที่ถูกอกถูกใจคุณมากๆนะครับมี The World เข้ามานะครับจะเป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะครับแล้วก็มีลักษณะที่ได้เริ่มต้นพูดคุยกันนะครับอ่ะในช่วงกลางเดือนไอ้ในช่วงต้นเดือนเนี่ยถือว่าดวงคุณดีหมดเลยนะครับการงานการเงินและความรักนะครับเตรียมรับได้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะสำหรับชาวโสดนะคุณต้องไประวัง ในช่วงเดือนนะครับไอ้คนที่มันดูดีเกินเหตุเนี่ยนะครับผมมันอาจจะมีภาวะของการปิดบังซ่อนเร้นนะครับอาจจะมีมือที่สามนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะครับทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันนะครับอะไรที่มันดูดีเกินเหตุคุณต้องดูดีๆนะครับบางทีมันอาจจะมีอะไรที่คุณคาดไม่ถึงเข้ามาก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามี High Priestess เนี่ยพอมาคู่กับไพ่พลังงานลบนะอย่างที่หมอตุลบอกบอกไว้นะครับมันก็จะกลายเป็นพลังการปิดบังซ่อนเร้นมือที่สามหรืออะไรที่มันไม่ชัดเจนหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับมาทำให้คุณเจ็บปวดนะครับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะครับที่ยังตัดกับใครบางคนไม่ขาดนะครับทำให้นะครับแทนที่จะเริ่มต้นพัฒนากันไม่ได้ดีตั้งแต่ต้นเดือนมาถึงกลางเดือนนะครับกลางเดือนมีสะดุดนะครับอ่าระวังให้ดีนะครับถ้ายังไม่เจอนะเดี๋ยวจะขุดไปขุดมาจะเจออะไรบางอย่างนะครับมือที่สองมือที่สามหรือว่าเขาอาจจะมีอะไรอยู่แล้วหรืออะไรต่างๆนานาอันนี้ต้องดูดีๆนะครับแล้วคนคนนี้นะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะครับเพราะว่าเป็น The World ขึ้นมาด้วยนะครับแต่คุณต้องดูให้ดีๆเลยนะอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณคิดจะตัดความสัมพันธ์กับคนนี้นะครับอ่าคุณก็จะได้พบกับความหวังครั้งใหม่ในช่วงปลายเดือนนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับคนคนนี้นะครับก็อาจจะเคลียร์เรื่องของเขาได้ก็เป็นได้นะครับอาจมีความหวังนะถ้าคุณไปเจอแล้วก็ไปเจอภาวะที่ปิดบังซ่อนเร้นหรืออะไรต่างๆนานานะครับให้รอจนถึงปลายเดือนนะครับปลายเดือนเนี่ยคุณก็จะมีคนดีๆเข้ามานะครับแต่ก็อย่าไปคาดหวังสูงนะครับอ่าอย่าไปอย่าไปคิดเยอะนะครับถ้าหากว่ายังไปต่อคนนี้นะคุณก็ต้องวางไปเลยนะครับอ่าผ่านไปแล้วก็ผ่านแล้วกันไปนะครับเพราะถ้าคุณไปรับโอพลังงานของความคิดเยอะนี่มาทั้งการการงานมาทั้งความรักเลยนะครับแปลว่าชาวราศีเมษเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ชอบกังวลกับอนาคตมากเกินเหตุนะครับเอาอยู่กับปัจจุบันพอนะครับอะไรผ่านแล้วแล้วไปนะครับเรื่องที่ผ่านมาอ่าอนาคตจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะครับเพราะว่ามีโอกาสนะครับที่คุณจะก้าวหน้าไปร่วมกันมันจะเป็นก้าวนะครับยังติดอยู่นิดนึงนะติดอยู่ความกังวลมากเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับอาจจะมีคนใหม่เข้ามาเลยนะครับเป็นสายแบบคนดีเลยนะครับ ดีเนี่ยอาจจะดีแบบโอ้โหเป็นเป็นคนที่แบบสายธรรมะธรรมโมไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่คุณทำให้คุณมีความหวังและความรักขึ้นมาอีกครั้งนะครับอาจจะเจ็บปวดมากับไอ้คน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 นู้นนะครับแล้วก็มาเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นคนโสดนะคุณต้องผ่านกลางเดือนไปให้ได้นะครับแล้วคุณจะเจอคนดีๆนะครับเข้ามาทำให้คุณมีความหวังกับความรักอีกครั้งในช่วงปลายเดือนนะครับ เอาแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่องทาโร่วิทตุลเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของหมอตุลสามารถย้อนเข้าไปดูได้ในช่อง playlist นะครับผมหมอตุลได้รวบรวมเอาไว้ให้นะครับตอนนี้มีหลากหลายมากเลยนะครับและสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลสามารถติดต่อมาได้ทาง add ไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับที่หมอตุลได้ลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับโดยในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม